สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกับน้องเต้แล้วนะครับ เรากลับมาอยู่กันใน Mini Ninjas ใน part ที่คาดว่าน่าจะเป็น ห้า ถ้าเราจำไม่ผิดนะนะ เริ่มมาถึงก็เจอแม่นางขุยซูซูเมะนะครับกำลังบรรเลงเพลงอยู่ ช่างมันครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ด่านใหม่นะครับเป็นด่านตอนกลางคืนในหุบเขา รู้แล้วมากกว่านี้ไหมไม่รู้ เอ๊ะคลางอะไรจ้าซูซูเมะโอเคครับต่อเนื่องกัน มีคนบอกว่าพี่น็อตจริงๆแล้วคาถาสิงร่างสามารถสิงซามูไรได้นะ ใช่เหรอจำไม่เห็นได้เลยไม่เป็นไรครับระหว่างนี้ก็ให้แม่นางคุยแล้วครับค่อยๆพายไปเรื่อยๆก่อนทิศทางเหมือนเขาจะชี้เรามาทางนี้นะ ชอบท่าพายเรือของซูซูเมะมากครับตอนนี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บใช่ไหมปึ๊บปึ๊บแล้วก็ลอดเข้าถ้ำมาทางนี้ เข้าโหมด stealth โอเคนะครับออกมาทางนี้แล้วก็อ๋อโอเคเจอ cutscene วาชิโตฮุโร่ไอ้ใครอ๋อไอชุนในมือธนูของเรานั่นเอง ไอชุนนี่มันจะไม่ค่อยพูดนะครับผมถ้าตามที่จำได้สกายยูบักเรดา มันน่าจะพูดภาษาญี่ปุ่นจริงๆนะมันฟังดูคุ้นหูมากเลยเพียงแต่ว่าแปลไม่ออก มันพรางตัวให้แสดงว่าเข้าโหมด stealth นะครับผมกลางคืนเข้าในพุ่มหญ้า ถ้าอย่างนั้นใช้ใครดี ถ้าใช้ซูซูเมะ stealth งั้นเดี๋ยวเออจัดอาวุธใหม่ก่อนครับ เอาเป็น smoke bomb แล้วกัน เพราะว่า smoke bomb ใช้ในการพรางตัวได้ดีมาก โอเค เราจะไปทางนั้นก็ได้และทางนี้ก็ได้ เมื่อกี้ศัตรูเหมือนจะเข้าไปในรูนั้นนะครับผม แต่อย่างว่าครับ ถ้ามันชี้ไปขวาเราต้องมาซ้ายครับ ตามเก็บของ <laughs> มันต้องมีของซ่อนอยู่แน่นอนนะครับผมอยู่กับพี่น็อตเราไปช้าแต่ไปชัวร์นะครับผม โอเคปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเหมือนจะเจออะไรไม่รู้แดงๆอยู่ตรงนู้น โอเคครับวิ่งเก็บก่อน กด spacebar เพื่อเก็บหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำการ stealth attack ใส่ตัวข้างบนนั้นละกัน น่าจะได้มันกระดึบกระดึบไป ถ้าไม่เห็นตัวนะครับปา smoke bomb ลงพื้นเลยวิ่งหนีนะครับผมเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ได้ยินเสียงซามูไรตัวใหญ่ไกลๆนะครับผม โอเครอให้มันหันหลังร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ โอเคเข้าพงหญ้าต่อจากนั้นก็ทำการ stealth ปากโอเคครับดีมากแจ่มแจ๋ว เห็นหรือยัง น่าจะยังไม่เห็นวิ่งหนีก่อน ใช่ไหมโอ้โหพุมาเลย เห็นแน่นอนครับจากนั้นก็ทำการเดี๋ยวสลายตัวนะครับ โอเคนั่งยองๆก่อนนะศัตรูน่าจะยังไม่เห็น ถ้าเข้าแบบตัวใสๆเมื่อไหร่นะครับ แสดงว่า stealth แล้ว เหมือนตัวบอลโน้นจะยังไม่เห็นเรานะครับผมใช่ไหมอือหือเห็นเลย <laughs> มาเปิดก็เปิดว่าหอยหลอดเอ้ย อืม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 ไม่ต้องสตรง stealth แล้ว โอ้ไอพวกนี้มันใช้เป็นไอเนี่ยธนูพุอ่ะ อ๋อถ้าไต่หน้าหน้าเริ่มใสอีกแล้วปลาครับสลายตัวอีกรอบนึงอ๋อแต่พอตัวจางแล้วจะเก็บเห็ดไม่ได้ฮะเดี๋ยวรอตัวตัวมีแสงก่อน ตัวมีแสง <laughs> ตัวตัวนี่ตัวตัวทึบก่อนนะเดี๋ยวเก็บเห็ดก่อน ปึ๊บปั๊บโอเคตัวทึบแล้วเก็บเห็ด จากนั้นศัตรูน่าจะยังมองไม่เห็นนะครับผมแสดงว่าทางนี้ขึ้นมาข้างบนเพื่อเก็บเห็ดอย่างเดียว แล้วก็ทำการกระโดดไปตรงโน้นสินะ อ่าฮะ รู้สึกว่าขี้เกียจไปตบมาแล้วอะ <laughs> เอา cherry bomb หย่อนไปเลยได้ไหมอะ cherry bomb อยู่นี่หย่อนไปทางนี้แล้วกัน แล้วก็ปา cherry bomb ไปทางนู้นแล้วก็ตุ้ม ปัง ตายไหมไม่ตายงั้นโจมตี ย่าปังปังปังแต่ตรง stealth อะไรไม่ต้อง โอเคครับ อยู่ที่ว่าตรงโน้นเห็นเราไหมว่า นั่งยองๆชอบซูซูเมะจังเขาจะมีเสียงพูดกึบกับกึบกับอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะ อือฮึข้างล่างนี่มีอะไรให้เก็บไหม ข้างล่างนี่เหมือนจะไม่มีช่างมงละ <laughs> ช่างช่างมันไปละ บุกเลยนะครับผม โอเคไม่เห็นงั้นตบจากข้างหลัง ไอ้มีแค่นี้ใช่ไหม เอามีการป้องกันให้เจ้านี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมุมกล้องงงมุมกล้องงง อือฮึมีของให้เก็บเท่านี้เองเหรอ อ่าฮะไปต่อเลยแล้วกันตึ๊บตับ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 ข้างบนนี้เหมือนจะไม่มี เออเสียงเหมือนผึ้งนั่งยองๆก่อน เสียงเหมือนโอ้อยู่กันเยอะเว้ย งั้นปล่อยอันติกลางวงเลยดีไหมหรือว่าใช้ฮีโร่ดีกว่าครับไวกว่าฮึบตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเคครับดีมากแจ่มแจ๋วอย่างไวอย่างว่องไวนะครับน่าจะไม่มีใครเห็นเรา ป้ายนี้เขียนว่า The Moonstone Cave นะครับหรือว่าเขาเอ้ยถ้ำถ้ำ Moonstone ก็คือ ถ้ำ จันทราเหรอ ถ้ำศิลาจันทราแล้วกันเอาไว้ง่ายแปลแบบภาษาดุลิเกนิดหน่อย เอเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงผึ้งจริงนะ เหมือนได้ยินอยู่แถวนี้อ่ะ ไม่มีเหรอแล้วเมื่อกี้เสียงผึ้งจากไหนอ่ะ หรือว่าหูฝาดไปเองช่างมันครับไปต่อเลยแล้วกัน อืมเสียงมันเหมือนผึ้งจริงนะ ได้ยินป่ะ ไม่มีแล้วงั้นบุกไปเลยแล้วกัน เหมือนตรงนี้มันจะมีซูดักรอเราอยู่ข้างในถ้ำฮะ มีไหมมีไหมมีไหมอยู่ตรงโน้นไม่เป็นไรครับคนเดียวจู่โจมได้อยู่เป็นแค่ซามูไรสีฟ้าจู่โจมแป๊บเดียวก็เรียบร้อยละ นินจานินจาไหนอะไหนชุนไหนชุนชุนหายไปไหนชุนหายไปไหนปั๊บปั๊บ ได้กี่ตัวได้แค่สามตัวเหมือนเดิมนะครับผม อันติหนูมีเยอะปัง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 พื้นที่ไม่เอื้ออำนวยกับการ stealth นะครับผมเพราะว่าไอ้นี่ไงไม่มีพงหญ้าให้หลบเลยนอกจากว่าจะใช้ smoke bomb นะครับปาแล้วก็วิ่งดุยๆได้เลยนะครับผมพอเข้าโหมด smoke bomb ปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุอะไรต้องกลัวแล้ว โอ้โอเหมือนอะไรเข้ามาหาเราโอ้โหธนูไฟ แป๊บนึงนะครับผมมีตัวไหนให้สิงเข้าไปจู่โจมได้ไหมอ่ะลองทดสอบคาถาแล้วก็ได้คนชอบพูดกันนักว่าคาถาสิงร่างนะครับสามารถสิงเข้าซามูไรได้ โอเคครับผมเออออกจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราวิ่งไปใกล้ๆแป๊บนึงนะยาซามูไรตัวนั้นเราจะสิงให้ดู คาวาริมิโนจิสุพุ่งเลยบุ๊บทะลุสิงไม่ได้วาย <laughs> พวกนายมั่ว เนี่ยสิงให้เห็นแล้วเห็นได้เลย แป๊บนึงนะอยู่ที่ว่าถ้าเป็นพื้นที่จำพวกถ้ำพวกนี้มันน่าจะมีพวกคัมภีร์อยู่หรือเปล่านะ ไปทางไหนวะขวาก็ลายซ้ายก็ไม่ดีมันชี้ให้เราไปซ้ายงั้นเรามาขวา <laughs> ทางนี้มีอะไรไหม อ่าฮะเหมือนเป็นทิศทาง อุตะ โอ้เยอะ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 ไปเก็บพวกหอกข้างหลังสามตัวก่อนฮึบ แสดงว่าจะให้มาทางนี้เหมือนกันอ๋อเราต้องทำการช่วยชุนก่อนนะครับผมถึงจะผ่านทางนี้ไปได้โอเคไม่เป็นไรครับผมจัดการพวกนี้แป๊บเดียวถ้างั้นต้องขึ้นไปข้างบนโน้นสินะโอเคดีมากเดี๋ยวค่อยวิ่งหาวิหารกันนะเพราะว่าถ้าเห็นน่าจะเห็นหิ่งห้อยโดยลางๆอยู่แล้วแต่นี่ไม่เห็นเลย โอเคเขาบอกให้เราวิ่งมาทางขวาทางขวา คาถาดูแล้วก็ไม่น่าใช้นะครับผมเปลี่ยนฟูตะมาเล่นมันก็ได้ <laughs> อยากเล่นชุนนะครับผมตอนนี้ แสดงว่าชุนอยู่ใกล้ๆนี้ อืม อืม โอเคนะครับผมแต่ตัวเยอะๆอย่างนี้ เอา level up ซะงั้น ได้คาถาอะไรมาใหม่หรือเปล่า สามารถ hit extra target with power attack นะครับผมเหมือนจะสามารถเพิ่มพวกท่า ulti ได้ แสดงว่า ulti อาจจะเพิ่มเป็นสี่แล้วก็ได้มั้ง เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไง มีแค่สองเองเหรอ อ๋อสามโอเค หนึ่ง สอง สาม จริงๆด้วยครับจะเพิ่มเป็นสี่แล้วทำแล้วครับเก็บสามตัวนี้ก่อน โอเค นั่นสินะชุน ว่าไงชุน เพื่อนรักมาหาแล้วจ้า จู่โจม ปัง โอ้ได้เงินได้เงินได้เงิน <laughs> เงินสำคัญกับเพื่อนครับเก็บเงินก่อน นี่เนี่ย เราช่วยชุนเรียบร้อยครับผม โอเค ชุนเขา quick and clever with this bow นะครับผม It's got scout forward to pick up enemy from distance เป็นตัวหลอยศัตรูครับจากระยะไกล ซึ่งเราชอบเล่นมาก โอเคครับดีมากชุน อยู่ที่ว่าระหว่างนี้ขึ้นไปบนหินดีกว่า อ่าแป๊บนึงอย่าเพิ่งไต่อย่าเพิ่งไต่อ่าฮะ เรามีคาถาสำรวจวิหารไหม
八代調べの術。
ยาชิโร่ชิลาเบโบชิชูชูนะครับผม จากนั้นก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าผีเสื้อนำทางไหม หายปิ้งแสดงว่าแถวนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นพ่อหนุ่มชุนนะครับผม ชอบเสียงนี้จังเลย จุกิดะแกจะ hyper หน่อยๆนะครับผม เราสามารถคลิกซ้ายนะครับผมในการเล็งค้างอย่างนี้นะครับผม แล้วก็หลอยศัตรูจากระยะไกลแบบเป็นแบบเล็งได้เลยนะ หรือจะยิงสาม step อย่างนี้นะครับผม แล้วก็สามารถ stun ศัตรูได้อย่างนี้ เอ๊ะ เพิ่งรู้เนี่ยว่าไอ้กล่องนี้สามารถเก็บเงินได้ด้วย จริงดิ เมื่อกี้เราเตะอะไรไปอ่ะ อ๋อ เป็นไหธรรมดา เอาชุนมาเล่นบ่อยๆนะครับผม ชุนมี ulti ที่ร้ายแรงมาก เอ้ยแป๊บนึง รู้สึกว่าตอนนี้เลือดเลือดเหลือน้อยจัง เอ่อ เรามีซูชิติดตัวมาไหม โอเค เลือดขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว ขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวค่อยไปหาเก็บกับผลไม้เพิ่มเติม อ๋อ มีเห็ดตรงนี้ด้วยเพิ่งเห็น พอเข้าด่านมืดๆแล้วมองเห็นอะไรยากมากขึ้นนะครับผม พวกนี้ล่ะมีอะไรซ่อนอยู่ไหม ไม่มีจ้ะ ถ้า stun ชุนนี่แบบ <laughs> อย่างเท่อะ แบบโชว์เหนือมาก แล้วนี่มีอะไรซ่อนอยู่ไหม ไม่มี โอเคครับผม ทางนั้นนี่ปล่อยสัตว์แล้วทำไมสัตว์ถึงไม่วิ่งหนีไป อ้อมีตรงนี้หล่นอยู่ลูกหนึ่งลืมเก็บ cherry bomb เท่ากับว่าตอนนี้อาวุธที่ควรจะมีเผื่อไว้คงจะเป็น smoke bomb นะครับ ด่าน stealth เผื่อไว้ก่อน ซึ่งเราก็ไม่ได้ stealth เลย โอเคก็ต่อเนื่องกัน ตึบตับตึบตับตึบตับ โอเค เปิดประตูนี่เปิดประตูมือเดียวเหมือนกันถ้าจำไม่ผิด <laughs> ถืออาวุธมือหนึ่งไงครับฮีโร่แกนี่ไงมีฝักดาบอยู่ข้างหลังเลยทำงานสองมือได้ เปิด checkpoint ปุ๊บปั๊บแล้วก็เขียนว่า a dry foot bridge เอ่อสะพานเท้าแห้ง อุ้ยนะครับผม เท้าแห้ง โอเค ระหว่างนี้ชุน power attack ให้ explode rocket when you have activate power switch ชุน to and hold โอเคนะครับผม เขาบอกว่า ultimate ของชุนนะครับผมคือการยิงเอ่อ exploding rocket หรือจรวดจรวดระเบิดนะครับผม ซึ่งจริงก็คือพลุไฟเหมือนที่ศัตรูฝั่งซามูไรมันยิงแหละ แต่มันใช้งานไวมาก
Ah, ninja!
อ่านินจา
This is dangerous territory you find yourself in.
นี่คือสถานที่ที่
The river ahead is full of lanterns pouring down from the village to the east.
อ่าอันตรายมากนะ
This is a distress signal. You must be wary.
If you follow this path to the right, you will see some temple gates. Go there, and you may find assistance.
โอเคนะครับผมก็แค่บอกทางนิดหน่อยซึ่งไม่สำคัญอะไรมากมาย เก็บดอกไม้ tiger lily ถามว่าเราสามารถที่จะไต่ไปทางนี้ ถ้าเกิด stealth นะครับปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บไปทางนั้นได้เลย เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่า ทิศทางเขาให้เรามาทางซ้ายอ๋อทางไปตรงโน้นสินะ นั่นคือ checkpoint นะครับผมแต่ถามว่า ถ้าเราเป็นสายเก็บของก็คงต้องวิ่งวนรอบนี้ให้เรียบร้อยอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนว่ายิงศัตรูจากระยะไกลเป็นยังไงบ้างชุนนะครับผม เอาเป็นเจ้าดงที่เดินมาทางนั้นไหมปล่อย ulti กลางดงเลยดีกว่ามั้ง เดี๋ยวลองดูนิดนึงนะครับผมเราก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่าทำยังไงได้บ้าง เห็นไหมศัตรูยังไม่เห็นเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวรอพวกนั้นเดินผ่านมาใกล้ๆก่อน โอเค อีกนิดเดียว เดี๋ยวรอเก็บดงนี้ไปซะ แล้ววิ่งสำรวจทางนั้นดีกว่ามั้ง เพราะว่าเราเขาให้ขึ้นไปทางนู้นน่ะ โอเคโจมตี ยา คิว และยิง ตูม ulti ใช้โคตรง่ายครับผม ยิง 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 สายหลอยยิงระยะใกล้ ใช้งานง่ายนะชุนและ ulti ไม่ต้องเล็งด้วย คือไม้ยิงตู้มจบนะครับผม พูดถึงว่าเราสามารถข้ามน้ำไปได้ไหมจะได้ไปตรงโน้น ช่างมันศัตรูบุกแล้วทำการเล็ง ระยะไกลและยิง ระยะไกลและยิง หนึ่งนัดล่วงนะครับผม โคตรแรงครับอย่างกับใช้ sniper แป๊บนึงนะครับผมหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนฟึบ นินจานินจานินจา นินจาโอเคครับผม อย่างที่บอกครับเรามีความเชื่ออาวุธที่ดีที่สุดคืออาวุธที่ยิงได้นะครับผม อ่ะอ่ะปั๊บ โคตรง่ายครับผมเจอหน้ากันเอ้าสวัสดีพวกงางปุง สำรวจทางนี้ดีกว่านะครับผม จริงๆไอ้นี่นะครับพวกธนูควรจะเป็นสายหลอยระยะไกลนะครับอาทิเช่นเจ้านู่นอยู่กันไกลๆก็หลอยปิ้ว แบะ เจ้านั่นก็รอวิ่งมาทางนี้ก่อนเป็นเจ้านั่นแล้วกัน เจ้านี้วิ่งมาละ บิ้ว แบะเอาเผื่อลงน้ำซะงั้น แม่ แค่ท่าจะใส่หมวกอย่างอลังการนะครับชุนเย้ขึ้นฝั่งละนั่งยองก่อนศัตรูเห็นไหมไม่เห็นครับ ยืนอยู่กันสามตัวนะครับเล่นชุนนี่ใช้ ulti บ่อยเป็นพิเศษนะครับผมโอ้ข้างล่างมีอยู่ด้วยฮะ เปิด checkpoint ก่อนดีกว่ามั้ง ฮึบช่อปังอ้าวเผื่อยิงติดไอ้นี่ เผื่อยิงติดไอ้นี้ตัวเองไม่เป็นไรนะครับผม ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บหลังๆ ulti หาง่ายง่าย โอเคจ้ะ อยู่ที่ว่า เราลองตามพวกตรงนั้นไปดีไหมโอ้มาเต็มเลย ใช้ไวจริงๆอ่ะพุ่มยิงปุ๊บปุ๊บยิงนะครับผม โอเคมาทางนี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บทิศทางที่ให้เราไป ลองดูก่อนนะ ให้เราไปทางนี้ทางไหนทางนั้นสินะแล้วข้างบนนั้นคืออะไรอ่ะ ถ้าเกิดมันบอกให้เราชี้ไปทางนี้ก็เราไปบนโน้นดีกว่า จะไปจะไปก็หยอกหยอกหยอกนะครับผม ถ้างั้นมันบอกให้เราดูอีกครั้งนึงนะครับเพื่อความชัวร์มันชี้ไปนั่นถ้างั้นฮีโร่ครับสำรวจวิหารอีกรอบนึง ดูว่าแถวนี้มีวิหารใกล้ๆไหม ถ้ามีขึ้นไปข้างบนจะได้วิ่งขึ้นไปก่อน อ่าหนึ่งนะครับผมภาพค้าง อย่าบอกนะว่าคอมค้าง โอเคไม่ค้าง โอเคเดี๋ยวดูผีเสื้อนะครับบีบินไปไหม ผีเสื้อไม่มีแสดงว่าด่านนี้อาจจะไม่มีวิหารนะครับผมไม่เป็นไรครับชุนมาแล้วก็ใช้บ่อยๆหน่อยแล้วกัน ถ้าบอกข้างบนน้องอาจจะเป็นจุดแค่ฟาร์มของเฉยๆมั้ง โอเคงั้นเตรียมเอา smoke bomb มาใช้ก่อน โอเค ค่อยๆขึ้นไปช้าๆอย่างนั้นแหละดีมาก ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บจุดนี้เป็นจุดยังไงเราน่าจะดึงซามูไรไปข้างล่างหมดแล้วฮะ ปั๊บ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอ้ได้ดาวกระจายมาเต็มเลยอ๋อเป็นแค่ caltrop นะครับผมเป็นตัวดาวกระจายที่ว่าเอาไว้ใช้หย่อนตรงพื้น โอเคตรงนี้ใช้ฮีโร่ ทำลายเอาเงินก่อน โอเคปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ลองขึ้นไปสำรวจข้างบนนิดนึงนะครับเล่นสายสำรวจอยู่แล้วนี่เรา ทำไมภาพค้างบ่อยจังคอมพิวเตอร์ใกล้เน่าแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้ <laughs> รู้มันโหลด map ไม่ทันโอเคครับมาละ ข้างบนนี้ก็มี checkpoint เหมือนกันมีทำไมวะมีทางไมวะมีทำไมวะ เอ๊ะหิ่งห้อยเหรอ หิ่งห้อยอยู่นี่เหรอ เอ๊ะถ้าอย่างนั้น ทำไมหิ่งห้อยมาอยู่ตรงนี้อ่ะ ทำไมหิ่งห้อยมาอยู่ตรงนี้อ่ะ แต่มันปิ้งหายไปนะเป็นแค่หิ่งห้อยประกอบฉากหรือว่ามีคัมภีร์ซ่อนอยู่จริงๆ เดี๋ยวลองกด E นะครับเพื่อตรวจสอบดูก่อน Reach Rabbit Hole Forest มาทางนี้ก็ได้เหมือนกันเหรอ มีอะไรซ่อนอยู่ไหม แล้วทำไมเราถึงไม่ไปทางนู้นหรือเส้นทางมาประจบกันเหมือนกัน โอเคจ้ะ ลองมาหาผู้เฒ่าตรงนี้ก่อนซิมีอะไรซ่อนอยู่ไหมมา ดีครับป๋ามีเห็ดไหม <laughs> หาเห็ดก่อน อ๋อโอเคครับดีเลยเติมเลือดก่อน ปึ๊บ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 โอเคดีมากเก็บสักสองลูกก็เลือดเต็มละ โอเคครับผม
Oh yes, Ninja.
โอ้ yes นินจา
My Tengu brothers told me you would be dropping by.
โอเคครับก็คือ เทงกุตรง
How can I help you?
ที่เราเจอก่อนตะเกียนเนี้ยครับผม โอ้โหก็ขายของอยู่ดีอะ <laughs> ไรวะ มี receive ด้วยเหรอโอเคนะครับผม weapon ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง อะเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะเออรู้เอ่อ
Good journey to you. All of the Tengu are watching your quest with great interest.
pepper bomb เหลือน้อยนะ ครับผมตอนนี้ ควรเพิ่ม โอเคจ้า
You have reached
จ้าจ้าเออ pepper bomb เพิ่มหน่อยแล้วกันไอ้นี่คืออะไรอะ fish เหรอน่าจะใช้ในการตกปลามั้ง pepper bomb pepper bomb ควรเอาเพิ่มหน่อยแล้วกันโอเคจ้ะ time bomb ไม่ต้องใช้เท่าไหร่ ประมาณนี้ก่อนนะครับผมหมดแล้วค่อยซื้อ
Good journey to you. All of the Tengu are watching your quest with great interest.
โอเคข้างในนี้มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าเข้าไปไม่ได้น่าจะเป็นแค่จุดซื้อของธรรมดานะครับผมข้างล่างนี้มีอะไรไหมข้างล่างนี้โดดไปก็จะไปทางน้ำได้เหมือนกันสุดน้ำนั้นมันน่าจะไปถึงได้นะครับแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ลองไปดูไหม ลงไปทางนี้ค่อยๆค่อยๆพายดีกว่าไหม มีปลาอยู่หรือเปล่าปลาก็มีอยู่บ้างนะครับเงาเงาขาวๆนั่น อ่ะลงไปทางนี้เลยกันลัดแล้วก็ค่อยลงไปทางที่เราข้ามมา ตูม อ๋อนี่ฮีโร่อ๋อเนี่ยนึกว่าชุนชุนก็ได้ ชุนอ๋ออ๋ออ๋อ ออดอกไม้อะไรนะเห็นอยู่อันนึงน่ะ ยื่นๆมาอยู่ใช่ไหมน่ะ เก็บ โอเคนะครับผมได้ horsetail นะครับ หรือหางม้า เอเฮแล้วก็ค่อยๆถ่ายตามน้ำไป เมื่อกี้เราไปถึงเกาะกลางโน้นแล้วนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเกาะกลางทางนี้เราต้องมาสำรวจหรือเปล่า เผื่อจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ ชุนภัยไวจัง <laughs> แกจ้วงซ้ายทีขวาทีนะครับ ตัวละครอื่นแค่แบบจ้วงแค่อย่างละที เหมือนจะมีดอกไม้อีกแล้ว โอเค เก็บปั๊บ ตรงอื่นมีไหมเป็นดอกบัว ทางโน้นน่าจะไปได้นะครับผม รู้สึกว่าทีแรกเราอยู่เกาะไหนวะ เกาะนี้ละมั้ง เออเกาะนั้นเกาะนั้นครับ เดี๋ยวให้วิ่งไปเรื่อยๆ ใต้สะพานน่าจะไม่มีเหตุอะไรขึ้นอยู่มั้ง นะครับวิ่งไปตามทางหลักของเรา ทีแรกก็นึกว่าบนโน้นมีอะไรที่แท้เป็นร้านขายของเสียเวลาว่ะจอน <laughs> มา พื้นที่อย่างนี้ต่อไปใช้อันติแบบเมามันครับหมดเกลี้ยงเลย งั้นหลอยจากระยะไกลก่อนแล้วกัน นับหนึ่ง โอเคนะครับผม แม่ นับสอง เอาสักคนหนึ่งสีแดง สีแดงไม่แน่ใจว่าต้องสองนัดหรือเปล่านะ น่าจะต้องสองนัด โอ้สองนัดไม่อยู่ สองนัดไม่อยู่ <laughs> สองนัดไม่อยู่ มาเยอะขนาดนี้แป๊บนึงนะมีตัวละครไหนที่สามารถสู้ง่ายๆบ้าง ชุนไม่ใช่สายระยะประชิดนะครับผม เปลี่ยนเอาใครมาสู้ดี ฟุโตะไหมฟุโตะแล้วกัน น่าจะพอตกไปง่ายหน่อย อืม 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 โอเคนะครับ ที่เหลือก็ต้องจัดการไก่พวกโน้นสินะ เยอะกันจัง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก็บ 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 โอเคจ้ะ อันติใช้เมามันมากๆ โอเค สงสัยหลังๆจากนี้นะครับ ใช้แบบสู้เก็บลาบอย่างเดียวน่าจะไม่ค่อยเหมาะนะครับผม เพราะศัตรูมันเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆ อาจจะต้องหันไป stealth มากยิ่งขึ้นแล้วนะ ใช่ไหม โอเค เก็บตังค์เก็บตังค์ก่อน ในนี้น่าจะมีตังค์ซ่อนอยู่ มีแต่ระเบิด อ๋อ ยานะครับผม ยา potion โอ้ ตรงนี้มีอะไรอยู่ด้วย ตึ๊บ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  โอเคจ้ะ ทางโน้นมีอะไรไหม น่าจะไม่มีครับ วิ่งไปเรื่อยๆ พายเรือไป เอะโอ้โห เต็มเลย เยอะขนาดนี้ใช้ซูซูเมะเหอะ โดดไปกลางวงเลย ย่า ตือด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 ือโดนแค่ตัวหลังเองเหรอ อ่ะ โอเค แต่ตัวใหญ่ใช้ตบเอาก็ได้ ง่ายๆ ไก่โมซึโตโกย อืม ง่ายๆ หมูหมู โอเคครับ อือฮึ ทางนี้ ข้างบนมันจะมีแคมป์ใหญ่อยู่นะครับ คงจะไม่มีตัวละครอื่นในด่านนี้เพิ่มมานะ เปิด checkpoint เก็บ โอเคจ้า ปั๊บ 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 มีอะไรอยู่ตามริมน้ำไหม โอเคครับ มีไอหางม้านี่อีกแล้ว ด่านนี้เหมือนพอด่านยิ่งกว้างมากๆ พวกผัก พวกอะไรพวกนี้ตามฉากยิ่งมีเยอะนะ การจะมาไล่เก็บทั้งหมดพี่น้องมองว่าถ้าจะเป็นไปได้ยากยิ่งขึ้นละ คงต้องมาเล่นนอกรอบอะครับผม เรามาไล่เก็บเอง ก็ถ้าเล่นเองก็คงจะไม่ได้มีอะไรหรอก เกิดวันไหนก็จะให้คนดูด้วยก็ค่อย live stream มาแล้วกัน เพราะว่าไม่อยากให้มันอยู่ในเรื่องหลัก โอเคนะ มันเป็นแค่งานตามเก็บสนองความนี้ของตัวเองเฉยๆ ใช่ไหมจ๊ะ นั่นฐานใหญ่ <laughs> เราจะ stealth เข้าไปไหม เอ๊ะ แป๊บนึงมีตัวละครหน้าตาไม่คุ้นอยู่ หมาจิ้งจอกพยายามหนีออกมานะครับผม แล้วเป็นยังไงต่อจ๊ะ หนีพ้นไหม หนีปั๊บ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  แล้วก็มีก้อนดำ ทำการ transform ให้กลายเป็นซามูไร <laughs> อ๋อนี่ครับเป็นตัวที่คอยแปลงนะครับผมให้กลายเป็นซามูไรธรรมดาสินะ โอเคครับ อยู่ที่ว่าเจ้านั่นไม่รู้เจออะไรแปลกๆครับไอฮีโร่มาก่อนครับฮีโร่สมดุล ถ้าก่อนเอาเพื่ออีกรอบนึงครับ ทดสอบดูมีวิหารอยู่ใกล้ๆไหมถ้าด่านไม่มีได้หาหาคาใจได้เลย ซามูไรอยู่เต็มสะพานเลยฮะ โอเคทั้งนั้นตอนนี้เอาคาถานะครับ เรื่องของคาถาสิงร่างออกก่อนไหมเพราะไม่มีสัตว์ ต่อไปควรจะเป็นคาถาที่ใช้การโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างคาถาสายฟ้าฟาด แล้วก็คาถาไฟนะครับผม ในเมื่ออันติของชุนหมดนะครับผมก็ใช้พวกคาถาไฟได้ โอเคโจมตี อินาซึมาโนจิซึอุ้ม เปรี้ยงเปรี้ยง ว้าว ไม่โดนเลย ไม่โดนเลยมี เอช สามารถ เอ่อ บอกว่าศัตรูนะครับผมเขาจะปล่อย Dark Energy มาให้เราสามารถสวนกลับได้โดยการตี โอเคครับ เอ่อ ไม่โดนเลย ตีเหรอ เบียร์อ้าว แป๊บนึง ทำไมคลิกแล้วมันไม่ยอมทำงานให้ สงสัยชักดาบมาช้าเกินไป อ๋อ มันจะทำการ spawn นะครับผม พวกซามูไรขึ้นมาเพิ่มเรื่อยๆสินะ ลองดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ตี โอเค แสดงว่าตอนนี้มันถูกล็อกแล้วใช่ไหม จู่โจม จู่โจม ไม่รู้คืออะไร เยอะจังวะ อินาซึมาโนจิซึ อุ้ม โอเคครับ เอาอาติมาเก็บไว้ก่อน ปล่อยลูกใหม่มาซะ ปล่อยลูกใหญ่มา ปล่อยปล่อยลูกดำมาสิได้ตีคืน นั่นมาโดนล็อกอยู่ใช่ไหม ว้าว อ๋อ มันมี มันมี barrier ป้องกันอยู่นะครับ ต้องพยายามทำการโจมตีอาวุธมันคืน มา ตีกลับ โดนล็อกแล้ว อย่างนั้นล่ะ อืม อืม เออ ลวงแล้วครับ ดีมาก โอเค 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 เก็บพวกมือธนูก่อน มือธนูโจมตีเราได้ หนึ่ง สอง สาม ตัวที่สี่ จู่โจม โอเค ว้าว อืม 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 ศัตรูหมดหรือยัง เหลือแค่ตัวเดียวมั้งตรงโน้น เท่ากับว่าตัวพระนะครับ ความสามารถนะครับ คือโจมตีก้อนพลังงานสีดำนะครับ ผมหาเรา แล้วก็ทำการชูพวกซามูไรขึ้นมาได้ ต้องพยายามเก็บก่อนนะครับผม โอเคจ้ะ เท่ากับว่าเจอศัตรูประเภทใหม่แล้วนะ คราวนี้เจ้าโน่นเหมือนจะเห็นอยู่ตัวหนึ่งไกลขนาดนั้นเอาชุนหลอยเลยเหอะ ง่ายดี มิว แมะ ว้าว ศัตรู alert นิดหน่อยวิ่งมาหาเราใช่ไหมมิว แมะ เป้าเคลื่อนไหวนี่ยิงยากจัง มิว แมะ ผมมาใกล้ๆก่อนได้ไหมจะยิง แมะ <laughs> ยิงในระยะสี่เมตร อ๋อ แต่ว่าของชุนไม่สามารถแหกแหกกรงได้ฮะ ต้องใช้ท่าคลิกขวา โอเคนะครับผม น่าจะใกล้จบด่านแล้วมั้ง ปั๊บ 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 เจ้ากับด่านนี้อดหาคัมภีร์นะครับผมไม่มีคัมภีร์ให้หาเลย เอ๊ะ พูดถึงไอ้กันกันพวกนี้ทำลายได้ไหมเนี่ย โอเคไม่ได้นะครับ แค่เอาไว้ป้องกันธนูเฉยๆ สัตว์มีสัตว์ตัวเล็กๆครับ ไม่ค่อยน่าสิงเท่าไหร่เลย ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ ในน้ำมีอะไรไหม หน้าตาเหมือนไม่น่ามีปลาอะไรเท่าไหร่ฮะ ขาวๆน่าจะเป็นแค่เงาน้ำซะมากกว่านะครับ ไม่น่าใช่ปลา ทิศทาง ชี้ไปทางนี้ถูกต้อง โอเคครับ ดีมาก ตึบตับ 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 คาถาอินาซึมะนะครับผม ก็คือคาถาสายฟ้าเนี่ย ถ้าเล็งโดนตรงกลางพอดีนะครับ จะได้ผลดีสุดๆ แต่เกิดเราเล็งไม่โดนตรงกลางก็ถือว่าพลาดนะครับผม โอเค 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 มีตรงไหนอีกไหมไม่น่ามีนะครับ ประตูนี่ประตูจบด่านแล้วมันดูทึบๆเหมือนจะจบด่านเลย อ่า โอเคครับ เอ เราไปเก็บพระตอนไหนวะ แสดงว่าด่านนี้นะครับ มันมีของซ่อนอยู่มากเลยนะ เพียงแต่พี่น็อตหาไม่เจอ เหรียญเก็บครบนะครับผม แล้วก็กรงเก็บครบ เอ๊ะ พี่น็อตไปเก็บพระตอนไหนอ่ะ เผื่อไปเก็บในฉากได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวค่อยไปตรวจในเทปดู ถ้ากับว่าคลิปนี้ก็จะสั้นหรือเปล่า ถ้าเหมือนด่านกว้างแต่ทำไมเนื้อหามันสั้นจัง <laughs> ไม่รู้นะครับผม อ่า next ดิ เข้าด่านตัวนี้เหรอ เพื่อให้เป็นระเบียบพี่น็อตว่าตัดเป็นด่านละตอนดีกว่ามั้ง น่าจะได้ง่ายหน่อย โอเคนะครับผม ส่วนถ้าเกิดมันสั้นเกินไปจริงๆเนี่ย ก็เดี๋ยวก็ลงถี่ขึ้นแล้วกัน โอเคนะครับผมสำหรับ Mini Ninja โอเคยังอยู่กันใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้เหมือนจะพูดปิดคลิปแล้วนะครับผม แต่ลืมไปว่า เอ้ย เราได้เลข เราได้ตัว cutscene ของชุนมาแล้วก็ตั้งใจเปิดคลิปนี้ไปเลยแล้วกัน เผื่อคลิปหน้าครับมีตัวละครตัวอื่นจะได้ไม่ต้องวุ่นวายกับมันอีกนะครับผม โอเค อยู่ที่ว่าเห็นคลิปมันสั้นนะมั้งเห็นมันสรุปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ นาทีเอง มันก็ใส่ๆแถมๆมาหน่อยนะคนจะหาว่าคลิปสั้นไป ชุน Arrive at Ninja Mountain นะครับ หรือชุนมาเยือนที่หุบเขานินจา โอเคจ้ะ อ่ะไปดูกันนะครับ ตาเท่าหัวล้านเหมือนเดิมครับ มากันคนละฤดูนะครับผมพวกนี้
Ah, Shun.
อ่า ชุน เอาหาย
Shun has always been very, uh,
ชุน เขาค่อนข้างที่จะ
active.
active หรือว่าลุกลี้ลุกลนนะครับ ผม
Even when he arrived,
บอกว่าเมื่อเขามา
he was running away.
ถึงอ่ะเขาก็วิ่งหนีไปไกลซะแล้ว <laughs> มามัมมี่เลยมึงนะครับผม โอเค นี่คือพ่อหนุ่มชุนของเรานะครับ ผม
But with his bow in his hand,
บอกว่าด้วยธนูในมือของเขาเนี่
Shun learned to concentrate,
ย เขาเลยกลายเป็นคนที่มีสมาธิขึ้นได้ คือจริงๆเป็นคนที่ active หรือลุกลี้ลุกลนไง
to stay completely calm.
พอจับจะยิงเมื่อไหร่เนี่ย เขาจะใจเย็นแล้วก็นิ่งลงทันที <laughs> ลุ้น อุ้ย เข้าไป
Or not calm at all.
แต่ก็ไม่ได้ใจเย็นซะทีเดียวนะ ปัง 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 ถึงได้ชอบเล่นชุนไง แม่งเท่ <laughs> จำได้ว่าจะเหลืออีกลูกหนึ่ง คือเป็นคนใจเราลุกลิ้น
He's the perfect archer.
บอกว่าเขาเป็นเออมือธนูที่เก่งที่สุด
No shot too long,
นะครับผม
no four too many.
<laughs>
I sent him scouting to ease my fears.
โอเคนะครับผม เขาบอกว่าเขาได้ส่งชุนนะครับให้ไปทำการสำรวจพวกซามูไร
He should have been back a long time ago.
แต่เขาก็ไม่ได้กลับมานานมากแล้ว อย่างว่าครับผมมันจะแบ่งนะครับผมค่อยๆจากล่างขึ้นบนนะครับ พวกด้านบนสุดด้านล่างสุดก็จะเป็นพวกศิษย์พี่ทั้งหลายนะครับที่ไปก่อน แสดงว่าหลังจากนี้นะครับอาจจะเป็นคุโนอิจิหรือโทระไม่แน่ใจนะครับ อีกสองคนที่เหลือ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ